สวัสดีครับปทุมรัตน์ชาแนลครับ วันนี้ครับ ได้รีวิวครับ ยางรถยนต์ครับของมิชลิน ยี่ห้อมิชลินครับ แล้วก็แม็กครับ เปลี่ยนแม็กใหม่ แม็กเดิมเป็นของโตโยต้านะครับ ได้เปลี่ยนแม็กใหม่ เป็น color ดำนะครับ black เปลี่ยนทั้งหมดสี่เส้น วันนี้เราปทุมรัตน์ชาแนลครับได้ รีวิวยางรถยนต์นะครับ ของมิชลินนะครับ แล้วก็แม็ก ความปลอดภัยสูงครับ เป็นของ โตโยต้า รีโวนะครับ แม็กสวยๆนะครับ ฝาครอบ ฝาครอบสวยๆ ล้อหน้าก็จะ ประมาณนี้ครับ ขอบยางก็แม็กก็จะแม็กเป็นขนาดสิบเจ็ดนะครับ ขอบวงล้อ ขนาดสิบเจ็ด ยางก็อยู่ที่สองหกห้าครับ แล้วก็ หกห้าครับ ขอบสิบเจ็ดนะครับ อ่า ก็จะมีหมายเลขบอกนะครับ ปีพศปีผลิตนะครับ ปีสองสี่ครับพศสองพันยี่สิบสี่นะครับ จะมี number บอกนะครับ หมายเลข สองสี่ เดือนสิบสองสี่นะครับ ก็จะมีวงล้อบอก ให้ทราบว่า ยางอายุผลิตวันเดือนปีเกิด ปีไหนวันไหนนะครับก็จะ ดูแล ยางใหม่ยางเก่ายางหาสต็อกหรือไม่เราก็จะดูตรงนี้นะครับ ส่วนจุ๊บก็จะเป็นแค่จุ๊บจุ๊บยางนะครับเป็นจุ๊บยาง จุ๊บยาง ถ้าเป็นไปได้จุ๊บนี้น่าจะเป็นเป็นจุ๊บเหล็ก จุ๊บเหล็กมันก็จะทนกว่า แต่ปทุมรัตต์ชาแนลไม่ได้เลือกเรานะครับเป็นเป็นจุ๊บเหล็กจุ๊บยางเลือกเป็นจุ๊บยาง ทั้งหมดก็เปลี่ยนสี่เส้นนะครับ เปลี่ยน สวยๆนะครับแม็กยาง วันนี้เรามายางนะครับ การเปลี่ยนยางการเลือกยางยี่ห้อยางนะครับจะใช้ยังไงครับให้คุ้มค่ากับเงินที่เรา เราเสียไป สี่เส้นทั้งหมด สึก ทนนานนะครับอึด วิ่งระยะไกลไม่มีปัญหาครับ ระบายความร้อน ดอกยางนะครับรีดน้ำ ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดลมยางก็ตามมาตรฐานของโตโยต้ากำหนดมานะครับ ลมยางใช้เท่าไหร่ก็อยู่ที่ข้างด้านข้างฝา ฝาประตูรถก็จะมี นำเพจบอกว่าเราจะใช้ลมประมาณเท่าไหร่ ขนาดเท่าไหร่ ฝาครอบ สวยๆนะครับ ฝาครอบสวยๆ ฝาครอบแม็ก ขอบก็จะเป็น รอย เป็นตัวปั๊มนะครับ เป็นเหมือน หัวน็อต แล้วก็มีเหลี่ยม เพื่อจะให้ดูความออกแบบสวยงาม นะครับ ครับ สุดท้ายนี้ครับปทุมรัตน์ชาแนลก็นำเสนอ ผลงาน แล้วก็มีอีกอย่างนะครับ เป็นน้ำยา ล้างรถนะครับ เป็น สาม เอ็ม ของ สาม เอ็ม นะครับ ไว้ล้างรถล้างนะครับ น้ำยาล้างรถนะครับ สาม เอ็ม นะครับ พี เอ็น สามพัน ดับเบิลยู นะครับ ผลิตภัณฑ์ล้างรถผสมแว็กนะครับ ลูกค้า ล้างทำความสะอาดรถนะครับ สุดท้ายปทุมรัตน์ชาแนลครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้โอกาส หน้าเราจะนำเสนอ อะไรมาให้ เอฟ ซี ได้รับชม รับติดการติดตามของปทุมรัตน์ชาแนลนะครับ ขอบคุณครับ